สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮามาบวช มื้อวานเฮามาโกนผม มื้อนี้เฮามาบวชจ้า มาฮอดวัดแล้วจ้ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หนูบ้านทุ่ง ฮอดวัดแล้วจ้า มื้อนี้มื้อบวชจ้ะพี่น้อง มื้อบวช ฮอดวัดแล้ว สวัสดีพี่น้องทุกคนนะจ้า เพื่อนๆ ยูทูบทุกคน ทั้งนอกประเทศ ในประเทศ ต่างประเทศ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนจ้า
ออกกันคือบ่ได้นะบัว เอาออกกันเอา
ออกกันนะ แล้วพูดแล้วกันนะ
เอา
เจ็บ เจ็บบ่เป็น มาเด้อพี่น้อง มาเอาบุญนำกันเด้อ มาเก็บกะละพึกนำกันเด้อ โอ้ บ่แม่นกะละพึกพี่น้อง โปรยทาน โปรยทาน
เราได้ทิมให้บุญแล้วเราจะไปเก็บเอาอีก
วนอ้อมโบสถ์พี่น้อง แห่นาค มาเด้อ มาเอาบุญนำกันเด้อ แห่นาคนำกันเด้อจ้า วนครบสามรอบแล้วพี่น้อง แห่นาคครบสามรอบแล้ว แล้วสิเข้าโบสถ์บัดนี้ มีนาคจะมาบวชพร้อมกันสามนาคพี่น้อง
แล้วข้าหอบเสียเนาะ ก้มท้องก็บ่ลงเนาะ เก็บไว้ในท้องนี่เนาะ
นาคเฮาผู้สูงกว่าหมู่พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเอาเกล็ดนาคนำกันเด้อ
ไปเจ้าหอมเดียว
มาเก็บเกล็ดนาคนำกันเด้อพี่น้อง มาเก็บ
มาเลยพี่ มาดิ
มาหอมพี่เนี่ย
มาเก็บเกล็ดนาคนำกันเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเอาบุญนำกัน มาเก็บเกล็ดนาคนำกันเด้อ
เด้อ ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวยางนำลูก
พี่นางถ่ายให้แน่
เอาน้องกวน น้องกวนมาถ่าย กวนมาถ่าย ป้าสิใส่บาตร
โอ้ จักถ่ายจังได๋เนาะ อันนี้ก็ได้ถ่ายบ่เป็น
อ้าว ยายหวยหันหน้ามานำแน่ ไปยืนถ่ายนำพุ่นแน่ก็บ่เนาะ เอาไปยืนถ่ายหาหน้าเจ้า
บวชแล้วแล้วพี่น้อง ออกจากโบสถ์มาแล้ว พระใหม่ ตอนนี้เพิ่นกำลังมาบิณฑบาต มาบิณฑบาต ให้ญาติพี่น้อง ให้ญาติให้โยมใส่บาตร มาส่งพระใหม่ใส่กุฏิพี่น้อง บวชแล้ว พ่อแม่พี่น้อง หมู่พวกก็มาส่ง มาส่งพระใหม่ใส่กุฏิ
โอ้ บ่แม่นลูกพี่มันว่าไงไม่ขี่รถ
นี่พี่น้อง กุฏิใหม่เพิ่น
โอ้ บ่แม่นลูกน้องเพิ่นมาง่ายเนาะ
พามาเบิ่งห้องพระใหม่พี่น้อง
คันว่าแกะบาตรได้ก็แกะโลด มีเสียบ่
บ่มีใส่ตัว ใส่บาตรยังไงฮ้อน
พระใหม่
มีว่าซั่น
ห้องใหญ่กว้างขวางอยู่พี่น้อง เป็นกุฏิสองชั้น
กองบวช กองบวชถวายเพิ่นน่ะบ่
จ้า โอ้ เพิ่นบอกให้คนมานี่ เพิ่นบอกคนมานี่
พูดเด้
ถวายเราไป ไปเช่น ไปเช่นตะกอน
ภารกิจมื้อนี้แล้วแล้วพี่น้อง มาบวชหลาน บวชแล้วเป็นพระแล้ว ไปส่งใส่กุฏิแล้ว พู้นกุฏิอยู่พู้น ใกล้ๆ เมรุ
กุฏิลาวเป็นกุฏิรับแขก
เป็นกุฏิรับแขก กุฏิเพิ่นเป็นกุฏิรับแขก กุฏิใหญ่ เวลาพระใหญ่มากะมาอยู่หั่น บางยาหลวงตาบุญชื่นมา เขาเจ้ากะต้อนรับอยู่นั่น กุฏินั่น ไปส่งใส่กุฏิแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะกลับบ้าน ขอปิดคลิปแต่เพียงส่ำนี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามแม่หนูบ้านทุ่งแหน่เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า